สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ่มนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูนุ่มแต่งตัวแบบนี้ ครูนุ่มจะมาสอนเรื่องอะไร ค่ะ วันนี้ครูนุ่มจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ฤดูกาลหรรษาฤดูหนาวค่ะ หน่วยการจัดประสบการณ์ย่อยโรคที่มักเกิดในฤดูหนาว เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น จึงทำให้ร่างกายไม่สบายได้ง่าย วันนี้ครูนุ่มจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับ 6 โรคที่มากับฤดูหนาวกันนะคะ ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
6 โรคยอดฮิตในฤดูหนาว ไข้หวัด ไข้หวัดเป็นโรคที่สามารถเกิดได้ทุกฤดูกาล พบในฤดูหนาวมากกว่าปกติ เกิดจากเชื้อไวรัสที่มากับอากาศ เชื้อที่พบบ่อยคือเชื้อไรโนไวรัส โดยจะมีอาการไอจาม มีน้ำมูก ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไข้หวัดใหญ่ มีลักษณะคล้ายกับไข้หวัดธรรมดา แต่มีอาการรุนแรงกว่า หากปล่อยให้เชื้อเกิดการแทรกซ้อน อาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ เกิดจากการติดเชื้ออินฟลูเอนซาไวรัส ทำให้มีอาการหนาวสั่น ไข้ขึ้นสูง เจ็บคอ ปวดศีรษะ และปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง ปอดบวม เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัส เมื่อติดเชื้อจะทำให้มีเสมหะที่มากขึ้น อาจมีภาวะหลอดลมตีบ ทำให้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนลำบาก มักมีอาการไข้ ไอ หอบเหนื่อย สามารถแพร่กระจายจากการไอหรือจาม ไข้หัด หัดเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสรูบิโอลา ติดต่อผ่านทางอากาศ สารคัดหลั่งทางจมูกและปากของผู้ติดเชื้อ อาการแรกเริ่มจะคล้ายกับโรคหวัด มักเกิดขึ้นในเด็ก เริ่มจากมีไข้สูง แล้วมีผื่นแดงขึ้นที่ตีนผมและซอกคอก่อน แล้วลามไปยังหน้าและร่างกาย อุจจาระร่วง มักพบในเด็กเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ หยิบจับสิ่งของเข้าปาก หลังจากนั้นจะมีอาการไข้และอาเจียน ถ่ายเหลวเป็นน้ำ ไข้สุกใส เกิดจากการติดเชื้อไวรัสวาริเซลลา ติดต่อโดยการหายใจรับเชื้อที่แพร่อยู่ในอากาศ การสัมผัสโดยตรง หรือการสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ร่วมกัน ไข้สุกใส หากเคยเป็นแล้ว มักจะไม่กลับมาเป็นอีก อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ แต่จะมีผื่นแดงขึ้นตามตัว แล้วกลายเป็นตุ่มน้ำใสๆตามร่างกาย วิธีการป้องกันและการดูแลตนเอง เมื่อมีอาการดังกล่าว ควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษา นอกจากนี้ยังควรดูแลตนเองโดยการทำร่างกายให้อบอุ่น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ล้างมือทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งสกปรกเพื่อป้องกันการเกิดโรคเหล่านี้ เพราะโรคภัยมาไม่เลือกเวลา
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคลิปการให้ความรู้ 6 โรคที่มาจากฤดูหนาวในช่อง YouTube โรงพยาบาล Chao Phraya ด้วยนะคะ เด็กๆได้รู้จักกับ 6 โรคที่มาจากฤดูหนาวกันไปแล้ว ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพ ของตนเองและทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ หากมีอาการไข้น้ำมูกไหล หรือไอ ก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาคุณหมอกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนุ่มจะมาพาเด็กๆ ปั้นดินน้ำมันตามใบงานที่กำหนดให้ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าใบงานเป็นเลขอะไร ค่ะ เลข2ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นดินน้ำมันเป็นรูปวงกลม2ลูก ให้เหมือนตามจำนวนที่กำหนดให้นี้นะคะ อุปกรณ์ ใบงานค่ะ ดินน้ำมันค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ปั้นเป็นรูปวงกลมนะคะ เราจะปั้นกันทั้งหมด2ลูก อีก1ลูก ลูกที่2ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันสวย เราก็เอามันมาติดกัน ก็จะเป็นตัวสโนว์แมน ที่เข้ากับฤดูหนาว สวยไหมคะเด็กๆ อย่าลองลืมไปฝึกทำตามกันด้วยนะคะ วันนี้ให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปวงกลมตามจำนวนที่กำหนดให้ ในระหว่างขณะทำกิจกรรม ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งเข้ามาไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ นอกจากนี้ครูมีกิจกรรมเสริมทักษะการใส่อุปกรณ์ในหน้าหนาว เพื่อป้องกัน อากาศในหน้าหนาวค่ะ ค่ะ กิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ที่จะทำนอกเวลาก็ได้นะคะ คุณครูก็จะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์ แล้วเรามาลองดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง ลองกดเข้าไปดูในลิงก์ค่ะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราก็ใส่ชื่อไปก่อน อันนี้ ครูนุ่ม สมมุติว่าชื่อน้องบีนะคะ ครูนุ่มก็เลยพิมพ์ว่าน้องว่าบี เรามาลองกดเริ่มกันดูนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน มาแล้ว หน่วยนี้จะเป็นการจับคู่หน่วยการเรียนรู้ฤดูหนาว ลองกดเริ่มเลยค่ะ มันก็จะมี อุปกรณ์เครื่องแต่งกายที่ใช้ในหน้าหนาวนะคะ เรามาลองจับภาพคู่ภาพกันดูนะว่า อะไรจะต้องอยู่ตรงไหน เราจะต้องควรเอา ชุดเครื่องแต่งกายตรงนี้ไปไว้ส่วนไหนของร่างกายของเรา เดี๋ยวครูนุ่มจะลองทำให้ดูนะคะ ภาพแรกถุงเท้า ถุงเท้าเราควรไว้ที่ไหน ลองคิดดูสิ ถุงเท้าเราควรไว้ตรงไหนนะ ค่ะ ถุงเท้า ก็ลากมาเลยค่ะ อยู่ที่เท้านะคะ ลากมา วางตึ๊บ โอเค แล้วหมวกล่ะคะ หมวกเอาไว้ตรงไหนดีนะ หมวกเราใส่ที่คอได้หรือเปล่า ไม่ได้นะ โอเคค่ะ หมวกเราก็จะมาใส่ที่ หัวของเรานะคะ หรือผมนั่นเอง เราก็จิ้มเลยค่ะ จิ้มก่อนนะ แล้วก็ลากมาใส่ที่ หัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วน ภาพต่อไปเป็นเสื้อแขนยาว แล้วเสื้อแขนยาวเราควรจะใส่ตรงไหนดี ใส่กับแขนหรือใส่กับตัว ใช่ค่ะ เสื้อแขนยาวเราควรใส่ไว้ที่ตัวของเรานั่นเอง เราก็ ลากมานะคะ แล้วก็ ปล่อยภาพลงไปเลยค่ะ ต่อไปภาพต่อไปเป็นกางเกงขายาว กางเกงขายาวนี้ เราควรใส่ตรงไหนดีนะ ใส่ตรงเท้าได้หรือเปล่า หรือใส่ตรงไหนได้ดี เด็กๆช่วยดูหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณครูจะลองลากไปไว้ ที่ขาดูนะ ลองดูนะ โอเคค่ะ ปล่อยจึ๊บ โอเค กางเกงขายาวก็น่าจะใส่ที่ขาถูกไหมคะ แล้วถุงมือล่ะ ถุงมือเราควรไว้ตรงไหนดี ใช่ค่ะ ถุงมือเราควรไว้ที่มือเนาะ โอเค แล้วผ้าพันคอล่ะ ผ้าพันคอไว้ตรงไหน ผ้าพันคอก็ไว้ที่คอค่ะ ใช่ เด็กๆลองให้คุณพ่อคุณแม่พาเล่นดูนะคะ กิจกรรมง่ายๆแบบนี้ เราสามารถ ลองฝึกได้เลย แต่ว่าวันนี้คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ ถ้าเด็กๆลองเล่นแล้วลองส่งกดคำว่าส่งคำตอบนะคะ โปรแกรมก็จะเฉลยให้หมดเลยว่าข้อนี้เด็กๆตอบถูกไหม อย่างที่คุณครูทำตัวอย่างให้ดูนี่ก็อาจจะไม่ถูกก็ได้นะคะ อาจจะไม่ถูกทั้งหมด ถ้าเรากดส่งคำตอบปุ๊บ โปรแกรมจะเฉลยให้หมด เราก็จะเห็นหมดเลยว่าเราจะตอบถูกหรือจะตอบผิด ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าคุณครูตอบถูกหรือตอบผิด ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะ ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ